เราก็มาชมกันต่อนะครับในบทเรียนที่ 2 นะครับในการใช้งานตัวโปรแกรม AutoCAD 2017 นะครับก็ขอบคุณในส่วนของทาง Autodesk นะครับประเทศไทย และก็ในส่วนของ Padi Innovation นะครับติดต่อสอบถามพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ในส่วนของ Autodesk ได้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณในส่วนของจุฑานันท์แมนชั่นนะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสัญญาณนะครับสัญญาณที่ให้เราได้ออกอากาศในช่วงการทำรายการนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่สนใจเรียน AutoCAD ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ในเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มต้นเรียน AutoCAD นะครับ 2017 บทที่ 2 กัน บทที่ 2 ว่าด้วยอะไรนะครับ บทที่ 2 ก็คือสิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับ AutoCAD นะครับ เราจะโฟกัสไปที่นะครับผม แถบ Status Bar ด้านล่างนะ Status Bar ด้านล่างนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ผมขอเปิด Workspace ใช้งานหลักขึ้นมาก่อนนะครับ ผมขอเปิด Workspace ใช้งานหลักขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ต้องการนะครับในส่วนของ Workspace ที่จะใช้งานหลักก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ส่งข้อความกันมาได้ทางลิงก์วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งเป็น template เก็บค่าเริ่มต้นไปให้นะครับผมการใช้ template เก็บค่าเริ่มต้นหรือว่า template มาตรฐานเนี่ยวิธีง่ายๆนะครับ เราจะเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม Open นะครับผม เปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับเป็น DWT นะครับเปลี่ยนเป็น DWT เท่านั้นนะครับ ผมจะไปที่ ISO นะครับ ตัวกระดาษเขียนแบบของผมนี่นะฮะ จากนั้นผมก็จะเปิด Open ขึ้นมา ถ้าใครตามไม่ทันนะครับ เข้าไปดูในบทที่1นะครับ การสร้าง template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ จะมี A4 A3 A2 เนี่ย ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกันนะครับ ผมจะไปที่หน้าโมเดลนะครับ template เก็บค่าเริ่มต้นของเรามีอะไรบ้างอ่ะเรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับ ในส่วนของ layer การใช้งานนะ ผมก็ยังคงมีอยู่แค่ประมาณ 3-4 ตัวนี้นะครับก่อนนะครับ 3-4 ตัวนี้ก่อนนะฮะอ่ะเรามาดูกันนะครับ มาโฟกัสกันไปนะครับ ในส่วนของ status bar นะ เรามาดูจุดแรกนะครับ ในการตั้งนะในการตั้งในส่วนของพื้นที่การเขียนแบบเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการ set up drawing limit นะฮะ drawing limit เนี่ยสามารถ ปรับได้ง่ายๆนะโดยเลื่อนเมาส์มาที่ปุ่ม format เช่นเดิมนะครับ ปุ่ม format เนี่ยหรือว่าปุ่ม menu bar ด้านบนเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องๆเองเนี่ยนะครับหรือว่าน้องๆเองเนี่ยนะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วไม่เจอในส่วนของ ปุ่มนะ menu bar นะครับโดยปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าหน้าต่างการใช้งานของเวอร์ชัน2016 2017 เนี่ย นะครับพอเปิดขึ้นมามันจะ standby ไว้ที่หน้า ribbon นะครับหน้า ribbon หรือว่าหน้าในส่วนของ workspace drafting and annotation เนี่ยนะฮะเราสามารถเปิดในส่วนของ show menu bar ขึ้นมา standby ไว้เพื่อจะใช้งานได้ คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับคล่องมากยิ่งขึ้น โอเคนะครับผมไปกันต่อนะไปกันต่อ นะครับ ไปที่ format นะ format นะครับผม แล้วก็ drawing limit นะครับ โดยปกติเนี่ยเราคลิกไปที่ drawing limit เนี่ยมัน standby ค่าที่ 0,0 ไว้อยู่แล้วนะครับ เรากดปุ่ม enter ไปหนึ่งครั้งนะกดปุ่ม enter ไปหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะรายงานค่านะครับ ก็คือ 420,297 เนี่ย หมายถึงพื้นที่กระดาษเขียนแบบพื้นที่ grid ที่มันโชว์ขึ้นมาณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ 420 ในส่วนของแกน x แล้วก็คอมมา298นะ297 นะฮะ ในส่วนของแนวแกน y นะครับ นี่คือพื้นที่ตรงนี้ที่มัน standby ขึ้นมา เพื่อเราจะโฟกัสการเขียนแบบได้ที่ center ของ drawing นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะปรับล่ะ ต้องการจะปรับเป็น1,000 500 ได้ไหมมาดูกันนะครับ วิธีการปรับนะครับ วิธีการปรับ ไปที่ format นี้นะครับ ผม drawing limit นะครับผมกด enter ยอมรับค่า 0,0 ก่อน ตามนั้นป้อนค่าเลยนะครับ ถ้าต้องการ 500 ก็ 500 นี่นะฮะ เอา 1,000 ก่อนดีกว่า นะครับคอมมานะครับ คอมมานะฮะ เปลี่ยนนิดนึงคอมมานะครับ ตามด้วย 500 กดปุ่ม enter ใครแป่งครับ กดปุ่ม zoom extension เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็คือ 500 ใช่ไหมในแนวแกน x ก็คือ 1,000 นี่นะครับ วิธีการเซตตั้งในส่วนของพื้นที่ grid ที่เราจะโฟกัสในการเขียนได้ง่าย ๆนะครับ โอเค แต่ปัจจุบันผมจะกลับเข้าไปเป็น 420,297 ก่อนนะ format drawing limit นะครับ ผมกด enter 1 ครั้ง ป้อนค่า 420 คอมมานะครับ ถ้าป้อนไม่ถูกมันจะไม่ล็อกงานนะครับ เพื่อนๆ ถ้าป้อนไม่ถูกมันจะไม่ล็อกงานนะฮะ เอาใหม่นะครับ กด space bar ก่อน กด enter ครับ420 นะครับ คอมมานะครับ คอมมาก็คือ ตัว ตรงมอม้านะครับ ถ้ากดปุ๊บ ถ้ากดโดนปุ๊บ มันจะล็อกเป็นเหมือนกับ กุญแจล็อกนะฮะ ตามด้วยนะครับ 297 แล้วกดปุ่ม enter เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมา stand by มีอะไรผิดพลาด ทำไมไม่ขึ้น ผมเอาใหม่นะครับ 420 คอมมานะครับ 297 กดปุ่ม enter ประมาณนี้ กำลังสงสัยเรื่องอุปกรณ์นะฮะ ตอนนี้ ไม่ได้มีปัญหาแค่เมาส์แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องคีย์บอร์ดด้วย โอเค <laughs> ว่าจะแล้วนะฮะ ว่าจะไม่บ่นมากแล้วนะฮะ โอเคนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของปุ่มแรกนะที่เราจะมาโฟกัสกัน ก็คือปุ่มโมเดลจริงๆ ในพื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น status bar นะ ในส่วนของ status bar ด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ ตัว customization เนี่ยจะเป็นจุดที่ เหมือนกับห้องห้องหนึ่งนะที่จะเป็นการเรียกเก็บหรือเรียกเปิดในส่วนของฟังก์ชันนั้นๆนะอย่างเช่นผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม coordinate เนี่ยค่า co เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะสวิงค่าหรือว่าแสดงค่าเนี่ยเวลาที่เราเลื่อนเมาส์ไปนี่นะฮะในแนวแกน x แกน y เห็นไหมฮะ x กับ y นะครับ แต่เนื่องปัจจุบันณปัจจุบันแกน z มันยังไม่มีการแสดงผล เพราะว่ายังไม่มีการขึ้นในส่วนของงาน 3D นะครับ แกน z ก็จะไม่มีการแสดงผลเด็ดขาดนะครับผม ค่า coordinate เนี่ยบางครั้งอาจจะต้องเอาไว้เช็คในส่วนของ การหาค่า co นะฮะค่าพิกัดนะส่วนของเข็มของอะไรต่างๆ เวลาเรา พิกัดแบ่งแปลงนะฮะในส่วนตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมจะไม่โฟกัสเข้าไปเยอะนะครับ ไม่อธิบายเยอะนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวโมเดลตรงนี้นะฮะเพื่อนๆติ๊กตามนะติ๊กตามได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องหมายถูกถ้าใช้เวอร์ชัน2016 หรือ 2017 เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ใกล้เคียงกันมาก 2015 ไม่แน่ใจ ผมก็ลืมไปแล้วฮะ นะฮะลืมไปบ้างแล้วนะครับผม อ่ะโอเคมาดูกันนะครับ ปุ่ม Infer Constraint ไม่ต้องติ๊กนะครับ เอาออกไปเลย Dynamic Input ติ๊กเลยครับ Dynamic Input นะ ติ๊กไว้นะครับ สามตัวนี้ทันไหมฮะ โมเดล Grid Snap เนี่ย Infer Constraint ติ๊กออกไปไม่เอา ไม่ต้องเอามันเข้ามายุ่งยากปวดหัวเฉยๆนะฮะ Alter Mode นะครับ Polar Tracking Isometric Draft นะครับ Object Snap Tracking 2D Object Snap นะครับ Line Weight Line Weight นี่เปิดนะครับ Line Weight นะครับ Transparency ไม่ต้องเปิดถูกต้องแล้ว Selection Clicking เนี่ย ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าแบบฝึกหัดไหนมีการกล่าวถึง เดี๋ยวจะมาเปิดให้ใช้งานทีนึงนะครับ 3D Object Snap ไม่ได้เปิดในหน้านี้อยู่แล้วนะครับ Dynamic UCS นะฮะ <laughs> ไม่มีนะฮะ Gizmo ไม่เอานะครับ ไอตัวเนี้ยเปิดไว้นะครับ Annotation Scale พวกอะไรต่างๆตระกูล Annotation Workspace Switching เปิดไว้นะครับ ในส่วนของ Annotation Monitor เนี่ย ตรงเนี้ย ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ Unit เนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ Quick Property ตัวนี้ต้องเปิดนะครับ เปิดไว้นะครับ Isolate Object เปิดไว้นะครับ แล้วก็ Graphic เปิดไว้นะครับในส่วนของการ์ดจอ Clean Screen ปิดไปเลยนะครับ ไม่ใช้งานนะฮะ Clean Screen นะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เราจะได้ Status Bar ที่ Standby ไว้ประมาณนี้ มาทำความเข้าใจกันนิดนึงเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ไอ้ที่เป็นสีเนี่ย ไอ้ที่เป็นสีเรืองแสงเนี่ย สีฟ้าอ่อนๆหรือสีน้ำเงินอ่อนๆเนี่ยแล้วแต่มอนิเตอร์ของเพื่อนจะแสดงผลออกมาเนี่ยนะฮะ นั่นหมายถึงมันเป็นสวิตช์เปิด ถ้าคลิกไปหนึ่งครั้งเป็นสีขาวนั่นคือสวิตช์ปิด อย่างเช่นผมกดในส่วนของปุ่ม grid อยู่ตอนนี้นะครับ นะฮะทุกตัวเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นเรืองแสงขึ้นมาแสดงว่ามันเปิดอยู่นะฮะ โอเค มาดูกันทีละตัว ตัวแรกเนี่ยโมเดลเนี่ยนะครับ ถ้าไปกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะลิงก์เข้าไปที่หน้ากระดาษปัจจุบันที่เพื่อนๆ standby ไว้ ยกตัวอย่างเช่น ผมกดใน A2 หน่วยเป็นเมตรเนี่ย ผม standby ไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ากดตรงหน้า paper นะครับ เมื่อกี้กดโมเดลมันเข้ามาเลยนะฮะ ถ้ากด paper ปุ๊บ มันจะเข้าไปในพื้นที่เขียนแบบในหน้ากระดาษ เพื่อนๆสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ในหน้ากระดาษเนี่ยในชิ้นงานของเพื่อนนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ากดหน้าโมเดลล็อกปึก เวลาเลื่อนกระดาษจะเลื่อนแทนนะ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าต้องการกลับไปในหน้าโมเดลการเขียนแบบไอ้หน้าสีดำเนี่ย กดตรงนี้นะครับ โมเดลตรงนี้นะฮะ โอเค เข้าใจกันนะ นี่คือปุ่มนะครับ ที่ใช้งาน ปุ่ม paper เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เมื่อไหร่ก็ช่างที่เราจะปริ้นงาน เราจะมากดปุ่มนี้ มาดูกันนิดนึง การตั้งสเกลตั้งจากตรงนี้นะครับ สเกลที่เพื่อนๆมี สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะ สเกลที่เรามีก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ในจากตรงนี้นะครับผม โอเคนะฮะอันนี้ทำความเข้าใจกันนะ จากนั้นนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของการปริ้นงานนะเวลาเรามาที่หน้าต่างพื้นที่กระดาษนะครับ กดไม่ต้องให้มันโชว์นะครับ continue up ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปังเข้าไป ณ ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ติดตั้งในส่วนของเครื่องปริ้นนะครับ คือเอาง่ายๆเลยนะฮะ เครื่องปริ้นยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ผมก็เลยยังไม่โฟกัสอะไรกันนะฮะ ใช้เป็น DWF6 Port PC3 ไปก่อนนะครับ ถ้าใครเป็นบริษัทขายเครื่องปริ้นอยากจะเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อเข้ามานะฮะ ติดต่อเข้ามาไม่ได้หน้าเลือดนะครับผมไม่ได้หน้าเลือดนะฮะหากินกันง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ เอาง่ายๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับ กดตรงนี้นะฮะ เข้ามาดูตรงในส่วนของ Port Style มันจะต้องมี ACAD CTB กับ Monochrome CTB ลงท้ายด้วย SC STB เนี่ยไม่ใช่นะฮะสองตัวนี้จะเป็นการ Standby ตัวแรกเนี่ย ACAD CTB มันจะเป็นการแสดงผลในโหมดของสีนะครับ ในโหมดของสีนะ ส่วน Monochrome นะจะเป็นการแสดงผลในโหมดของขาวดำนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะครับ ผมปิดออกไปก่อนเนาะ นะครับ ผมล็อกก่อนนะครับ จากนั้นผมกลับไปที่หน้าโมเดลนะครับ เพื่อจะโฟกัส ตัวถัดไป ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่มอะไรเอ่ย ใครตอบได้ครับ ปุ่ม grid นะครับ ฟังก์ชัน F7 ถ้าเพื่อนๆใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ต้องกดฟังก์ชันก่อนเนาะ แล้วก็ F7 ตามไป มันถึงจะติด หรือบางยี่ห้อก็อาจจะติดเลยนะ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้า มีปัญหาเกี่ยวกับการ กด F อะไรต่างๆ เลื่อนเมาส์เอาดีกว่านะครับ ง่ายนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นการปิดกับเปิดนะครับ คลิกต่อไปก็จะเป็นการเปิดนะครับ ผมก็จะเห็นปุ่ม grid ขึ้นมานะครับ ปุ่ม snap เนี่ย ปุ่ม snap เนี่ยมันแสดงผลอย่างไรนะ ปุ่ม snap เนี่ยมันแสดงผลอย่างไร ปกติถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม snap แป่งเขาให้เนี่ยมันไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกฮะ จะแตกต่างกระทั่งจนกว่าเพื่อนๆเลื่อนเมาส์ไปคลิก คำสั่งอะไรก็ได้เช่นไลน์เนี่ยแล้วเพื่อนๆเลื่อนเมาส์ลงมาเห็นไหมฮะ มันจะล็อกเมาส์ของเพื่อนๆให้ track ไปตามจุด grid เห็นไหมนี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ น้องๆดูตามนะ จากนั้นนะครับเราอยากจะตั้งค่าเนี่ย คือจริงๆผมไม่ได้แนะนำให้ตั้งค่านะครับ แต่เนื่องจากว่าในรูปแบบของการเรียนการสอนเนี่ยเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง นะครับเลื่อนเมาส์มาคลิกตรง grid เนี่ยหรือตรง snap เนี่ยคลิกขวานะครับลงไปที่ setting เนี่ยมาดูกันนิดนึง ไอ้ snap ที่พูดถึงเนี่ยมันจะกระโดดในส่วนของ x spacing แล้วก็ y spacing หมายถึงว่าในแนวแกน x แกน y เนี่ยนะครับในแนวแกน x แกน y เนี่ยไปตาม ระยะที่กำหนดก็คือ 10 นั่นแหละ แต่ 10 ในที่นี้ก็คือระยะความกว้างของตารางหรือตาข่ายเนี่ยในช่องของ grid อันนี้ snap นะครับ อันนี้ grid นะฮะ ส่วนใหญ่จะตั้งไว้สัมพันธ์กันนะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่สัมพันธ์กันประมาณนี้นะครับ โดยปกติเนี่ย เราจะ ถ้าติ๊กเนี่ยนะครับมันก็จะล็อกอย่างถ้าเขียนปึ๊ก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 เห็นไหมฮะ มันจะล็อกให้กระโดดไปตามช่อง grid อะเหมือนกับ track จุดอะนะฮะ เอาง่ายๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ถ้าเลื่อนมองมาปิดมันนะครับ ปิดมันนะ เห็นไหมครับ ก็จะฟรีได้นะครับ ปุ่มนี้นะฮะก็คือ F9 ด้วยนะครับ ใช้ F9 ผมจะไม่อธิบายเรื่อง F คง F9 อะไรมากมายนะ เพื่อนๆดูเอาแล้วกันในวิดีโอนะครับผมมันจะมีตัวโชว์อยู่ตัวไหนที่โชว์เป็นตัวเลขนั้นก็กดเอาแล้วกันเนาะ นะฮะอ่ะถัดไปนะครับ อันนี้คือปุ่ม grid นะครับ ปุ่ม grid ถัดไปคือปุ่มอะไร เอ๊ะลูกศรตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย งง อ๋อ ลูกศรการตั้งค่านั่นแหละ Dynamic Input นะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเหมือนกับอธิบายไปบ้างแล้วนะครับ คือตอนนี้งงนะฮะ งงมากเพราะว่าทำทั้ง2เวอร์ชัน เวอร์ชัน2016 ก็ทำมาแล้วนะครับ เวอร์ชัน2017 ต้องมาทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังทำในส่วนของAutoCAD for Mac ด้วยนะครับ ก็เลยสับสนไปใหญ่เลยตอนนี้สมองนะจะ error นะฮะ อ่ะไม่อยากนอกเรื่องมากไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของ Dynamic Mode เนี่ย Dynamic Input เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะนิยมเปิดไว้อยู่แล้วนะครับสมมติว่าเปิดไว้ปุ๊บนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อนๆดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีระยะหรือว่า Dimension เนี่ยแจ้งเพื่อนๆอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีระยะอยู่ที่เท่าไหร่ทำองศาอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหมฮะ มันมีตรงนี้ขึ้นมาโชว์นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่หรือเพื่อนๆที่เริ่มต้นการใช้งานนะครับ จัดเลยนะฮะ จัดเลยทำได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเปิดนะฮะ เปิดมันนั่นแหละขึ้นมาไว้มันง่ายนะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็จะมีองศาเข้ามา แต่ถ้าเพื่อนๆปิดมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ก็แค่ไม่มีdetail การโชว์อะไรมากมายแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังเขียนงานได้ปกตินะฮะผมนี่คือปุ่ม Dynamic นะครับ Dynamic UCS นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะเปิดไว้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของปุ่ม Polar ปุ่ม Polar นะฮะ ปุ่ม เอ้ยไม่ใช่ Polar สิ ปุ่ม Alter Mode ปุ่ม F8 เนี่ย ไอ F8 เนี่ยใช้งานกันบ่อยมากนะ ปกติเราคลิกที่เส้นใช่ไหมครับผม คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปเนี่ย เห็นไหมฮะ มันสามารถเขียนเส้นทะแยงมุมได้ แต่ถ้าต้องการที่จะเขียนเส้นในทิศทางตรงกด F8 เนี่ย หรือกดปุ่ม Alter Mode เนี่ยนะครับ แบบนี้นะฮะ ปุ๊บ มันก็จะล็อกงาน เขียนในแนวตั้งฉาก เอาง่ายๆเลย เขียนในแนวตั้งฉากแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้ากด F8 อีกครั้งหนึ่งก็สามารถเขียนเส้นทะแยงมุมได้นะครับ ฝึกใช้งานกันนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่คือ Alter Mode นะครับผม โอเค ไปดูถัดไป ไปดูถัดไป ปุ่มอะไร ปุ่ม Polar นะ ปุ่ม Polar Polar Tracking ขออธิบายในส่วน Polar Tracking ก่อน Polar Tracking เขามีหน้าที่อะไร track ทุกครั้งที่เข้าใกล้ในส่วนของ องศาที่เขาตั้งมา องศาที่ตั้งมามีอะไรบ้างตรงนี้นะครับผม ตั้งแต่ 5 เลยนะฮะ ละเอียดยิบนะครับ ไปจนถึง 90 เนี่ย จะเตือนทุกครั้งที่ 90 180 270 360 เนี่ยนะฮะ สมมติว่าผมติ๊กไว้ที่ 30 องศาแล้วกันนะครับ ผมติ๊กไว้ที่ 30 องศานะ ผมไปทดลองเขียนเส้นลายนะครับผม จากนั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ไอ้เส้นปะสีเขียวนั่นแหละที่มันขยับขึ้นไปอ่ะ แล้วมัน ถ้าเพื่อนๆทำตามเนี่ย มันจะหนืดๆมือของเราทุกครั้งที่หมุนเป็นลักษณะของ 360 องศาเลยครับ มันจะเตือนทุก 30 องศาเลย เห็นไหม ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะนี่คือปุ่ม Polar Tracking นะครับ น้องๆดูตามนะครับ <coughs> โอเค นะผมกดปุ่ม Escape ออกไปนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้นะครับผม แต่เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ เมื่อเปิดปุ่ม Polar Tracking เนี่ย ปุ่ม Ortho Mode จะต้องปิดตัวเองไปทันที แต่ถ้าเรา เปิดปุ่ม Ortho Mode นะ Polar Tracking ก็จะปิดตัวเองไปทันทีนะครับ เนื่องจากว่าสวิตช์การทำงานของเขา 2 ตัวนี้จะต้อง เป็น สลับกันอ่ะ คือต้องสลับกันนะครับผม ถัดมานะครับ ปุ่ม ISO Draft ISO Draft นี่ดีมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมต้องมาตั้งค่าจากตรงนี้นะครับ เวอร์ชันเก่าๆเนี่ย ใครจำได้บ้างเนี่ยนะฮะ ในส่วนของ ISO Snap เนี่ย ปัจจุบันไม่ต้องแล้วนะครับ เขาเห็นถึงความสำคัญของเรานะครับ เขาให้ความสำคัญของเรา เขาเอามาไว้ตรงนี้แหละ มาดูกันนะฮะ กดเลยนะครับ แป้งเขาให้ ก็เดินปิดกิจไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ ทีเนี้ยสังเกตดู cursor ของเรา มันก็จะกลายเป็น snap มันจะกลายเป็น ISO ทันที Control ตรงนี้ใช้ปุ่ม Control ก็คือ F5 นะครับผม F5 นะ F5 ฟังก์ชัน key F5 นั่นแหละนะครับปราบเขาให้เห็นไหมฮะ ทดลองเขียนดู ทดลองเขียนดู ผมไปที่คำสั่ง line นะครับ ผมไปที่คำสั่ง line นะครับ ผมป้อนค่าเลยนะครับ 100 enter แป่งก็ให้ เลื่อนเมาส์ไปข้างบนนะครับ 200 enter แป่งก็ให้นะฮะ เลื่อนเมาส์ไปทางด้านซ้ายบนนะครับ 100 enter แป้งก็ให้ ล็อกกลับเข้ามาด้านล่างนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง กด F5 คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ100 enter นะครับผม เห็นไหมฮะ กด F5 อีกครั้งนะครับ 100 enter ครับ แล้วก็ขึ้นไปยัง F5 อีกหนึ่งครั้งนะครับ กลับไปตรงนี้ก่อนนะฮะ 200 enter ครับ แล้วก็กด F5 อีกครั้งหนึ่งครับ แท็กครับ แป้งเขาให้ กด Space Bar หนึ่งครั้ง กด Space Bar อีกครั้งหนึ่ง ทำซ้ำคำสั่งเดิม เรียบร้อย เห็นไหมฮะ เป็นการเขียนงานในลักษณะของงาน ISO กด Ctrl ที่ F5 แบบนี้นะครับ F5 นะครับ ตัวนี้มันก็จะเตือนเราว่าณปัจจุบันใช้งานแบบไหนบ้างนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ไปดูถัดไป ไปดูถัดไปผมขอลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดโหมดตรงนี้ไปก่อนนะครับผม เปิด grid ขึ้นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวเขียนไปเรื่อยๆ แล้วไม่ตรงจุดโฟกัสอีกนะครับผมไปดูปุ่มถัดไปปุ่มนี้มีชื่อว่า Object Snap Tracking Object Snap Tracking คือโดยปกติเนี่ยเวอร์ชั่นก่อนๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้ นะครับผมสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้เราต้องการให้มีเส้นปะเนี่ยมันวิ่งตาม คือตัวเนี้ยเวลาเราจะสร้างวงกลมอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ยมันจะมีจุด track อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดตัวนี้นะครับ เปิดหรือปิดก็ช่างมีจุด track แล้วก็จะมีเส้นล่างแบบนี้ให้ แต่นะครับ แต่เวลาเราเลื่อนเมาส์มานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเลื่อนเมาส์มาเนี่ยนะครับ ปุ่ม snap บางตัวเนี่ยมันจะต้องปรากฏขึ้นมานะครับ มันจะต้องปรากฏขึ้นมา การปรากฏตัวของเขาก็คือการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าตัวนี้ ผมขอเข้าไปตรงสวิตช์ลัดนะมันมีตรงนี้นะครับ Grid Setting นี่นะฮะ ไปที่ Object Snap ผมจะตั้งเป็น select all เลยนะฮะ ตั้งเป็น select all ไปหมดนะครับ กดปุ่มโอเคไปนะครับ อ่ะ ไปดูใหม่นะครับ ผมไปที่คำสั่ง วงกลมเนี่ย ผมจะสร้างวงกลม คือด้วยปกติเนี่ย Geometric Center เนี่ย มันเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถสร้างที่ Center ได้เลย เพื่อนๆดูนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังโชว์เป็นเส้นนะ มันโชว์เป็นลักษณะของเส้นล่าง นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เส้นล่างแบบนี้ฮะ ไอ้เส้นปะสีเขียวนั่นแหละก็เรียกว่าเส้นล่างนะครับ ถ้ามันมีบางตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ อ่ะดูอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วเราไปที่ สมมติว่าจะสร้างวงกลม อ่ะ ลงมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนออกมาก็จะเห็นเส้นปะ ตัดมาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นปะอีกทีนึง track ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นปะแบบนี้ เห็นไหมฮะ มันช่วยในการ track แต่ถ้าปิดมันล่ะ อ่ะ ปิดมันนะครับ อันดับแรก Geometric Center มีแน่นอน แต่เส้นปะตัวเนี้ยในพื้นที่ของชิ้นงานจะหายไป ไม่ได้หมายความว่าเป็นเส้นปะตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เส้นปะไอตัวที่เราเห็นนี่นะฮะ คือเส้นปะตรงนี้นะครับ ลากลงมาอย่างนี้นะครับ ปื๊ดเนี่ยมันไม่เห็นแล้ว เห็นไหมฮะ มันไม่มีจุด track ให้เห็น ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ดังนั้นปุ่ม ตัวนี้นะครับ Object Snap Tracking เนี่ยนะครับ ก็คือปุ่มที่จะช่วยเรา track ชิ้นงานภายในนะ ชิ้นงานภายในพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ ทำตามนะครับผม โอเค ปุ่ม snap นะ ปุ่ม object snap ตัวนี้ต้องเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่เปิดมีผลอย่างไรเอาเรามาดูกัน ผมจะเขียนเส้นลายสักหนึ่งเส้นเนี่ย ตรงนี้มันมีจุด track ไหมฮะ เป็น track เป็นอย่างนี้นะฮะ การ track เป็นตัวการันตีว่าคุณจะสามารถเขียนงาน คุณจะสามารถเขียนงานได้ตรงเส้นตรงตำแหน่งนะครับผม แต่ถ้าคุณปิดเขาอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ คุณก็จะเลื่อนงานมาตรงนี้ มันจะไม่มีอะไรที่เป็นสัญญาณว่ามัน track ให้ ดังนั้นโอกาสที่จะเขียนเส้นไม่ตรงจุดก็มีโอกาสสูงนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไปต่อนะ ไปต่อนะ ไม่ได้ไวเกินไปนะครับ Line Weight ปุ่ม Line Weight นะครับ การโชว์ Hidden Line Weight เนี่ย ปุ่มนี้จะแสดงผลที่โหมดการเปิดปิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งค่าเบอร์ดินสอเบอร์ปากกาเนี่ยไว้เป็นตัวนี้นะครับ ที่ Line Weight Control นะครับ ผมตั้งไว้ที่ อ่ะ2เลยกันนะเป็นแค่โหมดแสดงผลนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามาเปิดปุ่มสวิตช์แป้งให้ เห็นไหมฮะ ก็จะแสดงผลนะครับ แบบนี้นะ สวิตช์การเปิดปิด เปิดหรือปิดไว้ ถนัดแบบไหนเอาตามนั้น ผมไม่บังคับน้องๆและเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ไอ้3ปุ่มนี้ ไอ้3ปุ่มนี้นะครับทำหน้าที่ทุกครั้งเวลาเพื่อนๆตั้งในส่วนของ dimension format dimension แล้วก็ text style เนี่ยเป็น annotation หรือ annotative เนี่ยสามตัวนี้มันจะแสดง 2 ตัวนี้นะครับ จะแสดงผลทันทีนะครับ คือบางครั้งเวลาไปปริ้นงานเนี่ย เวลาไปปริ้นงานเนี่ยนะฮะผมให้ดู เดี๋ยวจะงงนะฮะ ผมเปิดแบบฝึกหัดสักตัวหนึ่งมาให้ดูดีกว่านะครับ ขออนุญาตเปิดแบบฝึกหัดตัวไหนเอ่ย เอาเป็นแบบแปลนอาคารพาณิชย์ แบบแปลนอาคารพาณิชย์อยู่ใส ขอดูนิดนึงนะฮะ บทที่น่าจะเป็นบทที่ 5 นะครับ น่าจะเป็นบทที่ 5 เสียเวลานิดนึงนะครับ 5.1 มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แบบแปลนอาคารพาณิชย์ตัวเนี้ย ถ้าเราเข้าไปดูในโมเดลนะครับ การเขียนแบบตัวนี้ไปดูประวัติการเขียนก่อน ไปดู dimension style นิดนึง อ่ะ ไปตรงตรงนี้ก็ได้ สวิตช์ลัดตรงนี้นะ annotate นะครับผม ไปที่การตั้งค่า เห็นไหมฮะ เขาเขียนโดยใช้สไตล์การเขียน architecture M มีไอสัญลักษณ์มิซูเนี่ย <laughs> ผมเรียกสัญลักษณ์มิซูนะฮะ จริงๆ มันเป็นสเกล คือสัญลักษณ์เนี่ยมันจะถูกตั้งค่าตอนที่มีการ setup setup ตรงไหน setup ตรงนี้เวลาเขาสร้าง new เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีการติ๊ก annotative ไว้นะครับ การติ๊กตรงนี้มันจะทำงาน คือเวลาปรับอะเวลาปรับสเกลใหม่ไอสัญลักษณ์ ถ้ามีสัญลักษณ์พวกนี้มันจะหายไปทันที อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง จะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ อ่ะ อันนี้คือ dimension นะฮะเขาสร้างในส่วนตรงนี้ ไปดูในส่วนของฟอนต์ ฟอนต์ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ เพียบเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ไปดูเวลาเราจะปริ้นงานอะไรเกิดขึ้น ไปดูเวลาจะปริ้นงานไปที่ A3 ISO A3 ผมสมมติว่าผมตั้งค่า อ่ะเขาบอกว่าให้ 100 นะ ผมไม่เอา 100 นะฮะ ผมเอา 1 ต่อ 1 ต่อ 50 เพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ พอปรับสเกลใหม่ปุ๊บ เทคหายเลยนะฮะ เทคหายนะครับ ทั้ง text ทั้ง dimension หายนะ ต้องมาเปิดปุ่มนี้นะฮะ นี่นะครับ ไอ้ไม่ใช่ ไม่มัวละมัวละมัวละ เอาใหม่นะฮะ ต้องมากดปุ่มพวกนี้นะฮะ กลุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ มันถึงจะขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เวลาเราตั้งค่าเนี่ย เวลาเราขยับสเกลขึ้นไปใหม่เนี่ยนะครับนะปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะ ผมก็งงเหมือนกันเอามาไว้ใช้ทำอะไร ก็ไม่แน่ใจ อาจจะมีประโยชน์แหละนะฮะ เอาประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม นะครับ ดังนั้น 2 ปุ่มนี้จะแสดงผลนะครับ แต่การตั้งในส่วนของสเกลเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆผมขอปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้ก่อน กลับไปที่ แบบฝึกหัดหลักของเรานะครับเข้าใจกันนะครับ ปุ่ม ถัดมาก็คือ ตัวนี้นะฮะสเกลในการเขียนแบบผมตั้ง1ต่อ1อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆน้องๆ1ต่อ1ในการเขียนเขียนไปเลยอย่าไปโทษสเกล นะครับอย่าไปโทษสเกลนะฮะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ตามเอาตาม <laughs> ที่สะดวกแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยทำไมผมมีข้อห้ามเยอะแยะมากมายเอาตามที่สะดวกนะครับผมโอเค ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่ม workspace switching workspace switching ปุ่มนี้นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเราเคยติดตั้งในส่วนของ CAD Classic ขึ้นมาผมไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆเอาแค่ 3 ตัวตามที่ทางในส่วนของ Autodesk เขาให้เราใช้ดีกว่านะครับ ก็คือ Drafting and Annotation หน้าต่างเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับผม Workspace ที่ 2 นะครับ 3D Basic เป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ Workspace ถัดมาคือ 3D Modeling ตัวนี้แจ่มมากนะครับผมใช้งานบ่อยนะฮะในส่วนของคนที่เรียนในส่วนของ หลักสูตร Advanced นะครับ ก็คือหน้าต่างการเขียน 3D นั่นเองนะครับ อ่ะไปที่ Drafting นะฮะ Stand by ไปที่ Drafting นะครับ ตัวเดิมก่อนนะครับ ถ้าเวลาเราเปลี่ยน Workspace ใหม่นะครับ เลื่อนมองมาตรงปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะ จุดด้านหน้าเนี่ยนะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ดึงเขาลงมานะครับ มันก็จะ Stand by ไว้ประมาณนี้นะครับ นะฮะ โอเค ดูต่อดูต่อนะครับ ดูต่อนะครับ ปุ่มถัดมาคือปุ่ม Quick Property ปุ่มนี้จะแสดงผลเมื่อไร ปุ่มนี้จะแสดงผลเมื่อไร ปุ่มนี้จะแสดงผลเมื่อเราต้องการขอความช่วยเหลือ เช่น ผมเปิดปุ่ม Quick Property ขึ้นมาก่อน แล้วผมไปคลิกที่วงกลม แป้งก็ให้นะ ปุ่ม Quick Property เนี่ยเขาก็จะ ออกมาเลย เขาจะแจ้งเลยนะครับว่าอยากจะทราบ area ใช่ไหม เส้นรอบวงใช่ไหม diameter ใช่ไหม radius ใช่ไหม ค่าในแนวแกน x แกน y ใช่ไหมนะครับ เปลี่ยนสีไหมอยากจะเปลี่ยนสีไหมนะ ถ้าเปลี่ยนสีเปลี่ยนให้อะไรประมาณนี้นะครับ คือปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เอามา standby ไว้ก่อนที่เราจะใช้ Quick Property หรือว่าตัว Property ตัวแม่ของเขาเนี่ยนะฮะ ตัวแม่ของเขาเนี่ยอยู่ในตรงนี้นะครับ Modify แล้วก็ Property อันนี้คือตัวแม่นะครับ ตัวแม่นะ คือเป็นฟังก์ชันหลักอ่ะนะฮะ เรียกตัวแม่เนี่ยเหมือนกับไฮโซตัวแม่อะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เนี่ยคือ property ตัวหลักนะครับ แต่ว่า quick property ตัวนี้เร็ว รวดเร็วนะครับผม แต่ปัญหาที่จะตามมาคืออะไร เพื่อนๆเปิดเขาขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆก็ต้อง ปิดจากตรงนี้ไม่มีผลนะฮะ ปิดจากตรงนี้ไม่มีผล เพื่อนๆต้องมาปิดปุ่มนี้นะครับ ปิดปุ่มนี้นะ <coughs> โอเคนะครับ ถัดมาคืออะไร isolate object เดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันในบทที่ 6 นะครับ อดใจรอกันนิดนึง บทที่ 6 นะฮะ ปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้ก็คือจะโชว์ในส่วนของฮาร์ดแวร์ โชว์ฮาร์ดแวร์ โชว์อ่ะให้ดูเลยกัน คลิกขวาไปที่ Graphic Property เนี่ยนะครับ ว่า ของคุณใช้ยี่ห้ออะไร สามารถปรับตรงไหนได้บ้างอย่างสมมติว่าเครื่องอืด เครื่อง lag เครื่องอะไรต่างๆ คุณมาติ๊กตรงนี้ออกไหมอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้การ์ดจอแรงๆ ก็บอกของผมนี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากดีนะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะ เพราะว่า ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ปุ่มถัดมาคือปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้จะเป็นAutodesk มันเหมือนกับจะลิงก์กันนะฮะ ผมปิดออกไปก่อนนะครับนะฮะปุ่มนี้นะฮะนานๆเขาจะโผล่ขึ้นมาทีนะครับ นานๆจะโผล่ขึ้นมาทีไม่เป็นไรนะครับผม นะฮะโอเค มาดูปุ่มสุดท้ายนะครับของวันนี้ นะครับ ก็คือปุ่ม customization นะครับ ปุ่ม customize เราก็นิยม คือเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีติดตั้งมาอยู่แล้วจากตรงนี้นะครับ อ่ะ บทที่ 2 ไม่มีอะไรมากนะครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความเนาะได้ใจความไหมได้ใจความสินะครับ โอเค นะครับ รายการของเราก็เป็นตอนนี้ก็ ออกอากาศสดนะครับ ผมออกอากาศสดอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจเรียน AutoCAD นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 098 509 8861 นะครับ หรือว่า 088 186 3022 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเจอกันในบทที่ 3 นะครับ จะเจอกันในบทที่ 3 นะ บทที่ 3 ครับ สวัสดีครับ